ช่วยกันร้องป้าป้านะ เยอะ อีกที อีกครั้งข้างหลังด้วยข้างๆด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันอังคาร ตรงกับวันที่ 8 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 การบ้านการเมืองกำลังร้อนฉ่านะครับเกี่ยวกับเรื่องการ เตรียมการจัดตั้งรัฐบาล ก็มีคนพูดคุยกันวิพากษ์วิจารณ์กันปรึกษาหารือกันว่ามันจะสำเร็จไหม แม้กระทั่งในพรรค เพื่อไทยก็แตกกัน ไม่ว่าจะเป็นสส ฝ่ายกลุ่มหนุ่มกลุ่มสาวที่เขามีอุดมการณ์เนี่ย เขาไม่ยอมเขากลับบ้านไม่ได้เขานอนไม่หลับ เพราะ จะต้องโกหกกับประชาชน บอกเฮ้ยไหนว่ามึงจะไม่ร่วมกับพรรคสองลุงสามลุง ไหนจะไม่ร่วมกับพรรคที่สืบทอดอำนาจเผด็จการเฮ้ยโว้ย แล้วทำไมมันทำทีทำไปจะไปร่วมกัน คุณอนุสรณ์สสอนุสรณ์ซึ่งก็เป็นสสคนรุ่นใหม่ ที่มีอุดมการณ์ คุณทิติมาฉายแสงก็ดีคุณจตุรนต์ฉายแสงก็ดี โดยเฉพาะคุณทิติมาเนี่ยระเบิดความอึดอัดใจบอกโอ้ยนอนไม่หลับ ถ้ามีลุงเข้ามาร่วมรัฐบาล ชาวบ้านรุมถล่มว่าเฮ้ยก้าวไกลหลอกลวงสสเขตก็ลงพื้นที่ยาก กลับบ้านก็ไม่ได้ นี่คือปัญหา ในขณะที่คุณภูมิธรรมซึ่งเป็นคนสนิทของคุณทักษิณชินวัตร ก็บอกว่ายังไงครับ บอกว่า จะยึดวาระประเทศชาติประชาชนเป็นหลัก นะแล้วก็บอกว่ารัฐบาลพิเศษ ผมก็ไม่รู้พิเศษอะไรของคุณที่จะฝ่าวิกฤตชาติ ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจ นี่พูดไปโกหกไปเหมือนกับอีกพรรคหนึ่งไปว่าเขาพูดไปโกหกไปแล้วเขาว่าคุณนะพูดไปกลับไป ผมพูดเพื่อให้เกิดมโนสำนึกไง ไม่ได้ไปแซะไปด่าไปว่าใคร ให้คุณสำนึกว่าคุณมาจากประชาชนแล้วคุณไม่ได้เสียงอันดับหนึ่ง ไม่ได้เสียงอันดับหนึ่ง แล้วคุณจะสลับข้างสลับขั้วย้ายขั้วย้ายข้างซึ่งผมเรียกว่านี่เป็นรักข้ามคลองหรือเปล่า นะ บ้านน้องอยู่ฝั่งข้างนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งข้างนี้ หัวกระไดชนกัน <laughs> เคยฟังเพลงนี้ไหมรักข้ามคลอง ไอ้นั่นมันเป็นละครมันเป็นเพลงนี่มันเป็นการบ้านการเมืองต้องแสดงอย่างจริงจังต้องมีอุดมการณ์ต้องมีจริยธรรมต้องมีธรรมาภิบาลและต้องมีความซื่อสัตย์ต่อประชาชน นี่เป็นหลักสำคัญ พี่น้องประชาชนที่เป็นแฟนคลับอย่ากระแสผมมาผมพูดนี่ถูกตามหลัก ถูกตามหลักวิชาการถูกตามหลัก มนุษยธรรมถูกตามหลักประชาธิปไตย ฉันอาสาจากประชาชนไม่ใช่เป็นหลอกประชาชนเขาว่าเฮ้ยกูเนี่ย เป็นประชาธิปไตย กูนี่เป็นประชาธิปไตย ยังไงมึงก็เลือกกู แต่ถึงเวลาเขาเลือกแล้วเนี่ยนะครับ เขาเลือกแล้วเนี่ย เหลาไปก็กลายเป็นบ้องกัญชา แล้วอย่างนี้มันได้ที่ไหนล่ะครับ มันได้ที่ไหนเหลาไปกันเป็นบ้องกัญชา แล้วประชาชนเขาจะมีความรู้สึกยังไง คุณโทนี่บอกจะกลับวันที่10 8:30 นแล้วเสร็จแล้วบอกหมอนัด มันจะนัดอะไรกระทันหันเรากลับมาสิ ผมเนี่ยไม่อยากให้กลับหรอกเพราะกลัวจะติดคุก กลัวจะติดคุกกลัวจะไปโดน ติดเชื้อในกระแสเลือดบ้างจะโดนนู่นผมนี่เป็นห่วงไม่ใช่เป็นห่วงนี่พูดจากใจจริง แต่เอาละ ทำผิดก็ต้องเข้ามารับโทษ เดี๋ยวจะหาว่าผมจะช่วยคนผิด ที่หนีคดีทุจริตไปไม่ใช่ นะแต่ผมสงสารครอบครัวอย่างน้อยคุณทักษิณ ก็มี คุณูปการกับประเทศไทย ต้องยอมรับความจริง แต่สิ่งที่ตัวเองกระทำเนี่ย ที่ตัวเองกระทำตั้งแต่ไทยรักไทยหรือว่ามาพรรคพลังประชาชนเนี่ยเห็นไหม หัวหน้าพรรคก็ลี้ภัยทั้งคู่ หาแผ่นดินอยู่ไม่ได้ลูกน้องก็อยู่ในคุกทุกคนรัฐมนตรีทุกคนแล้วนี่เพื่อไทยมาอีกแล้วเขาจะยอมไหมล่ะ เศรษฐาเริ่มตั้งแต่แรก ก็มีเรื่องนี้เขาไปแจ้งความจับชูวิทย์แล้วชูวิทย์เขาไม่กลัวหรอกอีก8 เดือนเขาตายแล้วแต่เขาจะแฉเพื่อชาติ ก็เคลียร์ให้สะอาดแล้วกัน แต่อย่าลืมนะครับ ว่าสองลุงเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดา ก็ไม่ธรรมดารอหันดอเด็กสระอาเหมือนกัน เขาจะยอมปล่อยอำนาจเหรอ ผลประโยชน์มันอยู่ที่ผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ เมกะโปรเจกต์เยอะแยะมาหมดเมกะโปรเจกต์เยอะแยะหมดครับ นะไม่ว่าจะเป็น แลนบริดจ์ที่ภาคใต้มหาศาล เขาก็จะขอดูแลต่อ นะ คุณทักษิณคุณโทนี่ บอกว่า ไปหาหมอเขาก็ไม่โกหกนะ เดี๋ยวจะหาผมบอกว่าเขาโกหกเขาก็ไม่โกหกนะเขาบอกก็ไปหาหมอจริงๆมันจะว่าไง ไปหาหมอที่เขมรนะ หมอดูไง แล้วเขาดูเป็นยังไงหมอดูว่าไง เดี๋ยวจะกระซิบไปฟังทำไมผมรู้ล่ะ ผมก็มีพ่วงเยอะแยะผมเพิ่งกลับมาจากกัมพูชา เมื่อวานนี้ ตามไปติดๆนะครับ ก็กะว่าตั้งใจจะไปอวยพรสมเด็จฮุนเซนแต่ไปไม่ทันนะแมวเขากลับก่อนตั้งแต่วันที่5นะนี่ก็เล่าให้ฟัง แต่เอาละ ผมไม่ได้ว่า พี่แมวโกหกพี่แมวพูดจริงไปหาหมอแต่พวกเราอะเซ่อไปเองตามไม่ทัน เขาไปหาหมอหมออะไรล่ะหมอดู เขาจะดูว่าดวงเขาเป็นยังไง ดวงตอนนี้มันตกอะไร ตกดวงอะไรพระศุกร์เศร้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือเปล่า นี่ก็เป็นปัญหา ผมถึงบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาทุกข์ยาก เขาอยากให้บ้านเมืองนี้ ตั้งรัฐบาลสำเร็จ แต่รัฐบาลที่เราตั้งสำเร็จนะมันจะเป็นรัฐบาลที่มีศักยภาพไหม เงินคงคลังเวลานี้จะเอามาบริหารประเทศเหลือแค่ 200,000 ล้าน งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ก็มีปัญหาเพราะรัฐบาล ยังใช้ไม่ได้ มันยังไม่มีรัฐบาลใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่เงินด้อมเงินเดือนเงินเกี่ยวกับงบประมาณผูกพัน ฉะนั้นเงินมันถึงฝืดไง เงินมันถึงฝืดร้านค้าร้านรวงร้านต่างๆเจ๊งบงหมดไม่มีเงินเข้าคนมันไม่มีเดินอ่ะ คนมันไม่มีเดิน ผมไปจันทบุรีเมื่อวานซืนนี้ กะไปหาเพื่อน นะ มือถือก็หายหมดไม่มี5 คนไปขับรถหาเพื่อน ปรากฏเพื่อนตายหมด ไอ้คนนั้นฉีดวัคซีนไอ้คนนั้นโควิด แล้วเข้าไปในตลาดน้ำพุ ตกใจ แม่ค้าที่ขาย พวงมาลัยขายดอกไม้อยู่ข้างๆตลาดน้ำพุบอกว่าเดี๋ยวนี้เป็นที่จอดรถหมดแล้ว แล้วที่ตกใจก็คือโรงแรมอีสเทิร์นนะมันเปิดมาตั้งกี่ปีแล้ว 40-50 ปีฮะเจ๊งบงไป ผมก็เคยไปพักบ่อยพบปะเพื่อนฝูงที่นั่นนักการเมืองเขาก็เจอกันที่นั่นอะไรนั่นใจหายหมดตลาดพลอยเข้าไปเด้อผมผีหลอกต้องวิ่งออกมานะ นี่คือภาพสะท้อน ให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นก้าวไกลก็แก้ไขไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ครับและตอนนี้ก็โอกาสมันก็ลิบหลี่เต็มทนที่จะเป็นรัฐบาล เพราะ3 ป.เขากระชับอำนาจกันเรียบร้อยแล้ว กระชับอำนาจกันแล้ว ก็ดูสิครับ หลังจากรักข้ามคลองหรือว่าแยกทางกันออกไปฉีก MOU หรือว่าฉีก ข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เพื่อไทยก็มาผจญว่าดิ้นดิ้นแผลบจะตั้งรัฐบาล เพื่อเอาโทนี่กลับบ้าน โทนี่ก็ตะเล็ดแต่แต่ไปกัมพูชา ไปหาหมอดู ไม่ใช่ไปหาหมอที่จะตรวจ อะไรอ่ะ ผมไม่พูดดีกว่า รู้ว่าเขาเป็นอะไรคล้ายๆกับคุณชูวิทย์นั่นแหละ แล้ว ตะเล็ดแต่แต่ไป แล้วก็ไปคุยกันเรื่องอะไรคุยกันเรื่องพรรคก้าวไกลบอก กัมพูชาเขาไม่เอาพรรคก้าวไกลเขาดีใจที่ก้าวไกล คุณพิธาไม่ได้เป็นนายก ตอนที่โหวตเมื่อวันก่อน สมเด็จฮุนเซนบอกดีใจ เขาบอกเขารับไม่ได้ ก็พรรคการเมืองนี้จะมาขึ้นเป็นรัฐบาล มิน online เมือนแม่กับเมือนมาเขาก็รับไม่ได้ ฉะนั้น ผมก็มาดูว่าเฮ้ยอยู่ๆ ทักษิณไปคุยกับสมเด็จฮุนเซน วันเกิดกี่ปีกี่ปีหลายปีทักษิณไม่เคยไปเลย วันเกิดทักษิณที่ฮ่องกงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฮุนเซนสมเด็จฮุนเซนก็ไม่ได้ไปมีเครื่องบินส่วนตัวด้วยเขาก็ไม่ได้ไป สมเด็จฮุนเซน หลายปีมานี้ไม่ต่ำกว่า5 6 7 ปี คุณโทนี่ก็ไม่เคยโผล่ไปกัมพูชาเลย แต่วันนี้โผล่ไปทำไม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโผล่ไปทำไม นอกจากคุยการบ้านการเมืองเขาเป็นนักการเมืองก็คุยกันบ้านการเมืองในเมืองไทยว่าเฮ้ยก้าวไกลมันไม่ได้อย่างนี้ต้องเอาเพื่อไทยมาแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกัน MOU เรามีอยู่ตั้งแต่ปี 44 เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไร สมบัติใต้มหาสมุทรยังไง น้ำมันทั้งแก๊สใต้มหาสมุทรระหว่างชายแดนไทยกับชายแดนกัมพูชาก็คือที่จังหวัดตราดที่เกาะกง มหาศาลถึง 5-6 ล้านล้านบาท ผมถึงบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ย ผมก็พยายามที่จะแสดงออกความเห็นช่วยพี่น้องประชาชนว่ามันคือทรัพย์ในดินสินในน้ำ โทนี่เอ้ย ถ้าโทนี่เป็นรัฐบาล พรรครัฐบาลที่เป็นของโทนี่ เอาละไม่ใช่พูดของโทนี่แล้วเพราะเขาไม่ได้เป็นสมาชิก นะเป็นผู้นำจิตวิญญาณของพรรคนี้ก็แล้วกันแต่ก่อน นะถ้าพรรคนี้ได้เข้ามาเนี่ย เพราะความคิดเขานี่ก็คือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจไปหมด แล้วนายทุนเนี่ยกลุ่มทุนที่มีหุ้นในปตท.เนี่ย 49% ลองไปตรวจรายชื่อดูสิ ไม่ต้องมาถามผมหรอกไปดูเขาไม่ได้ปิดบังหรอก ส่วนใหญ่ก็เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของ ไอ้คนต่างแดนทั้งนั้น เอามาให้กับคนไทยสิ เลิกการแปรรูป เอามาให้กับคนไทยตั้งบรรษัทพลังงานไทย แล้วเอาน้ำมันเอาแก๊ส เอาไฟฟ้า มาให้กับพี่น้องทั้งหลาย เอาโมเดล阿拉斯ก้าที่ผมคุยนักคุยหนาคุยกันมาประจำนะ มันมีกำไรไม่รู้กี่แสนล้านอยู่แล้วเอากำไรมาคืนประชาชนสิ ถ้าทำโครงการนี้ซะนานประชาชนไม่ได้ทุกข์ยากจนบัดนี้หรอก อย่างน้อยก็มีเงินกินจากบรรษัทพลังงาน ใน阿拉斯ก้าเนี่ยเขาแจกกันปีละเป็นแสนบาท ถ้าเทียบเป็นเงินไทย ในขณะที่ประเทศไทยเรามีทรัพย์ในดินสินในน้ำเนี่ยน้ำมันแก๊สเกิดแม่งมากที่สุดแต่เป็นเพราะนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยมึงเลียนายทุนหากินกับนายทุนถึงเวลาเลือกตั้งก็แบมือนายทุนเลือกตั้งเสร็จแล้วก็พยายามตะเกียกตะกายเพื่อเป็นรัฐบาล นะ ก็หมดไปเยอะไง มันก็เป็นลูกโซ่เขาเรียกอะไรอะ วงจรอุบาทเวียนไปเวียนมาอย่างเงี้ยเลือกตั้งเสร็จอ้าวพวกมึงก็เป็นรัฐบาลเสร็จแล้วก็หากินกับผลประโยชน์เสร็จแล้วก็ถึงลาเลือกตั้งก็มาแจกแจกเสร็จแล้วก็มาเป็นรัฐบาล ไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชนท่านทั้งหลายก็ไม่รู้เป็นสลิ่มเขาก็เชียร์เอาเชียร์เอาผมบอกมาขัดขวางบอกเฮ้ยบุญรวีมึงกินยาผิดหรือเปล่าอะไรผิดเปล่าไม่ผิดหรอกครับ ผมพูดนี่ไม่ใช่พูดเพื่อตัวผมเอง ไม่พูดเพื่อตัวผมเอง บอกงั้นมึงก็พูดเพื่อพรรคการเมืองของมึงที่รวมใจไทยพูดสากอะไรแล้วกูได้แค่ 7-8 หมื่นคะแนนอันดับที่23 24จาก70พรรค ก็ตั้งพรรคมาได้เดือนเดียวจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อก็ยังไม่รู้เลยอนาคตอนางอเพราะไม่ได้รับเงินจากนายทุน ไม่มีเงินที่จะทำป้ายไม่มีเงินทำนู่นทำนี่ก็ไม่ต้องทำ คนมากล่าวหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้มากๆผมก็บอกไม่เป็นไร สมน้ำหน้าไอ้บุญรวีก็ผมก็พูดแค่นี้ ไม่ใช่ไปแซะใครว่าใครแต่ผมต้องการเอาผลประโยชน์อย่างนี้มาให้กับประชาชน ไม่ใช่มึงพยายามที่จะเอาผลประโยชน์เข้ามาเพื่อที่จะแปรรูป แล้วก็ให้กับ กระทรวงการคลังหรือรัฐบาลแค่ 51% อีก 49% มึงก็ไปแบ่งกันกับกลุ่มทุนพวกนี้ นี่ผมพูดมาหนึ่งเนี่ยจริงไหมล่ะ นี่ผมโมโหแทนประชาชนเพราะพี่น้องทั้งหลายในบ้านเมืองเวลานี้ไม่ต่ำกว่าแสนบ้านที่ถูกตัดไฟ ถูกตัดไฟ ไฟฟ้าเนี่ย ไปเซ็นสัญญากันตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนสมัยยิ่งลักษณ์ก็เซ็น สมัยประยุทธ์เนี่ยเซ็นเยอะที่สุด ให้บริษัทหนึ่ง นะไม่ได้ผลิตไฟแต่เก็บจากชาวบ้านในค่า FT ไปดูสิสูญเสียค่า FT เท่าไหร่ไฟฟ้าผันแปรเท่าไหร่นั่นแหละเงินที่เขาเอาเข้าไป นะรีดเลือดกระปูรีดกับประชาชน นี่คือความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน แล้วเวลานี้ เอาละผมพูดออกไปอย่างเนี้ยผมไม่ได้ไปเชียร์กลุ่มอำนาจเก่าเพราะไม่จำเป็นต้องไปเชียร์สองลุงสามลุงแต่เขาเนี่ย จะยอมไหมล่ะ ผมในฐานะคนทำสื่อผมดูแล้วว่าเดือดทะลุจอ โทนี่มีความสัมพันธ์อะไรกับลุงป้อม แล้วเคยบอกไหมเคยเล่าด้วยตัวเองด้วยว่าลุงป้อมมาเกาะโต๊ะเพื่อขอตำแหน่งผบ.ทบ.แล้ว ลูกชายที่พ้นจาก คดีกรุงไทยใครช่วย ผมเคยเล่าเรื่องนี้มาก่อน ความสัมพันธ์ระหว่างสองพรรคนี้ มันมีกันอยู่ แต่เวลานี้เริ่มแตกกันแล้ว เพราะอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาเกาะกันแน่น188เสียงณวันนี้คุณอนุทินเคยพูดไหม เคยพูดไหมว่าจะไปร่วมผสมกัน ผลประโยชน์ไง มันยังแบ่ง กระทรวงกันไม่ลงนะใครอยู่กระทรวงไหนกระทรวงไหน ถามว่าให้อนุทินไปอยู่กระทรวงสาเขาไปไหม เขาไปไหม ให้เลขาธิการพรรค ศักดิ์สยาม ไปอยู่กระทรวงวัฒนธรรมเขาไปไหม <laughs> เขาไปไหม ไหนว่าทำเพื่อประชาชนต้องไป แต่มีพรรคการเมืองหนึ่งที่เขาเคยได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่งเขายอมทุกอย่าง กระทรวงสาก็ไปอะไรก็ไปขอให้ได้ทำงาน เพื่อช่วยเหลือประชาชนพรรคไหนผมไม่รู้หรอกขี้เกียจบอก ยังไงก็ เขาก็เอาจนคุณไม่มีที่ยืนในวงการเมืองก็แล้วกันคราวนี้ เพราะเขาวางไว้หมดแล้ววางสคริปต์ไว้หมดแล้ว ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ เขาวางไว้หมดแล้วแล้วในที่สุด มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงผลสุดท้ายมีลุงแล้วไม่มีเรา ไม่มีเพื่อไทยด้วยผมถึงบอกไง คุณดูกันแล้วกัน นี่คือว่าการวางเกมเพื่อรักษาอำนาจของกลุ่มอนุรักษ์นิยม ที่ฝรั่งสำนักข่าวฝรั่งเขาเรียกว่าพรรคทหาร ถามว่าผมเห็นด้วยไหมผมไม่เห็นด้วย ผมนี่เคลื่อนไหวมา5 ปีอยากเห็นประชาธิปไตยแต่กลุ่มประชาธิปไตยมันแตกกันเอง จนถึงขนาดพรรคเพื่อไทยเนี่ยสสที่มีอุดมการณ์มากมายก่ายกองในเพื่อไทยเขานอนไม่หลับกลับบ้านโดนด่า อย่างคุณอนุสรณ์คุณทิติมาหรือใครต่อใครเยอะแยะไปหมด แล้วโอนออกมาบ่นกระสือนี่คือความจริงที่คนมีอุดมการณ์เขารับไม่ได้กับการกระทำของคนมีอำนาจในพรรค ถึงขนาดเสื้อแดงนี่เผาเสื้อกันเต็มไปหมด คุณทำงี้ได้ยังไง จะใช้วิธีรักข้ามคลองเหรอรักข้ามขั้ว แล้วก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ข้ามขั้วไปไหนภูมิธรรมบอกพี่อ้วนบอกไม่ได้ข้ามขั้วไปไหนเขาข้ามขั้วมาหาผม ชนน่านบอกเฮ้ยพรรคที่ใหญ่อันดับหนึ่งเสียงอันดับหนึ่งก็คือ188นี่คุณใช้ตรรกะอะไร ใช้สะดือคิดเหรอ ไอ้อย่างนี้ใช้สะดือคิดหรือเปล่าไหนตอบผมหน่อยสิวะ นี่ผมก็พูดอย่างเงี้ยพูดตามภาษาลูกผู้ชายเอา จบตรงนี้เพราะว่าเวลานี้ ข่าวทะลุไมค์เราออกทาง YouTube แล้วผมก็ไปออก TikTok เราให้3 นาทีนะท่านก็ฟังสะใจนิดเดียว นะเอาอะไรก็พูดเรื่องนั้นอย่างเดียวเลย3 นาทีมีทุกวัน มีทุกวัน ข่าวทะลุไมค์แต่อีกรายการหนึ่งเขาก็เอาอันเนี้ย ไปหั่นเป็น3ท่อนข่าวทะลุไมค์เนี่ยไปหั่นเป็น3ท่อนชื่อรายการบุญรวีตีข่าวแต่ผมเองเนี่ยผมก็ มีอีกอันหนึ่งซึ่ง ผมบันทึกเสียงโดยเฉพาะ ชื่อว่าข่าวทะลุไมค์ เพิ่งทำได้2 วัน นะเขาต้องบอกว่าต้องมีผู้ติดตามสัก1,000 คนแล้วผมจะไลฟ์สดให้ดู ก็มีเรื่องดึงๆที่เรื่องเด็ดๆจะไลฟ์สดมันไลฟ์สดมาไลฟ์ได้ยาวแต่ถ้าทำคลิปมันได้3 นาที ฉะนั้นใครที่ไปดู TikTok ช่วยกันกด ติดตามให้เยอะๆมันต้องใช้ผู้ติดตามประมาณ1,000 คนทำได้2 วันก็ใกล้แล้วใกล้พันแล้ว นะก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะแฟนคลับให้ความกรุณากับผมที่อยากจะเห็นบุญรวีมาพูดเรื่องจริงไปดูใน TikTok ฮะและช่วยกด ติดตามนะ เบต้ากลูแคนติดตามกันเยอะมากนี่เบต้ากลูแคนติดตามกันเยอะมากมันเป็นแคปซูลอย่างนี้ แคปซูลอย่างนี้ครับ ไม่มีวางขายในท้องตลาดแล้วแคปซูลนี่เป็นแคปซูลอย่างดีเป็นแคปซูลที่แพงที่สุดในประเทศไทยและเป็นแคปซูลที่มาตรฐานจริงๆขวดหนึ่งมี60แคปซูลครับ60แคปซูลเป็นสารสกัดจากยีสต์ขนมปังสั่งจากสหรัฐอเมริกา ซึ่ง เบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายในขณะเดียวกันมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมในร่างกายเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมด ท่านรับประทานลูกหลานรับประทานครอบครัวรับประทานแล้วโปรเนี่ยมันมีพิเศษตลอด ไม่เอาเปรียบประชาชน ซื้อ4ขวดอย่างเงี้ยแถมฟรี1ขวด นะแถมฟรีเป็นพันนะ 2-3 พันบาทเนี่ยขวดนึงก็ประมาณ 2,500 บาท ซื้ออเมริกา 4,500 ไอ้ 4,000 บาท100 กว่าเหรียญนะผมหิ้วมาเนี่ยตัวยาเดียวกัน นะ ตัวยาเดียวกัน ผมก็เลยใช้วิธีสั่งเฉพาะตัวยามาบรรจุในนี้มันก็ถูกกว่า แล้วขายแบบไม่ต้องกำไรมากมายและขายมาเกือบ10 ปีแล้วนะผมทำมาเกือบ10 ปีแล้ว มีเครื่องหมายอย.เรียบร้อยที่ข้างขวดนะครับเราขออนุญาตอย.ทำถูกต้องตามกฎหมายท่านจะได้สบายใจไม่ใช่มีปัญหา นะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน นะ 3-4 หมายเลขท่านโทรศัพท์เข้าไปสั่งซื้อได้ สั่งซื้อได้ตกลงกันได้อย่างงู้นอย่างนี้ยังไงว่ากันไปเอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่ก็ไม่ต้องเอายาวๆแล้ว ไม่ต้องเอาหลายคนบอกบุญรวีเอาสั้นๆ TikTok เขา3 นาทีผมบอกว่าผมก็พูดไม่ได้หรอก3 ทีก็ต้อง คอยมองเวลาแล้วพอเกิน3 ทีมันตัดเลยเห็นไหม แต่รายการนี้ก็เอาสัก 15-20 นาทีนะแต่ก่อนครึ่งชั่วโมงหลายคนบอกโอ้ยบุญรวีอยากฟังยาวๆก็มันไปตาม กาลเทศะทำอะไรตามสมัยใหม่โลกมันเปลี่ยนไปเรื่อย TikTok มันของจีน นะแต่ YouTube มันของอเมริกา นะก็เล่นแม่งทั้งสองฝ่ายเลยเพื่อให้ทั้งหลายได้รับข่าวสาร เท่าทันกันครับ และก็พรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ